มาครับ วันนี้ก็วันที่สองนะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาลองอยู่ในเซิร์ฟนี้อีกสักวันหนึ่งครับ แล้วมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยผมจะเจอปืนหนักปะ อันนี้ก็มีแค่กลเบาก็ต่อจากเมื่อวานเนี่ย วันนี้ก็มาเล่นอีกสักวันหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ก็มีคนยิงว่ะ เป็นปืนลูกโม่นะ เดี๋ยวไปดูแป๊บ ดูดิ วิ่งอยู่ข้างหน้าเรา วันนี้นี่ขออย่างเดียวครับ ขอเจอปืนหนักพอ แล้วผมก็จะลองยิงดูนะ แล้วก็มีแค่กลเบาเนี่ย เฮ้ย แล้วมันไม่เห็นผมจริงดิ เดี๋ยวมาลองตามไปดู ทำไรวะน่ะ โอ้โห ดูดิ มันดูคนนอนครับ แต่ก็ ยังไม่รู้ว่าผมอยู่นี่นะ แล้วก็ยิงไปดีกว่า แล้วก็ร่วงไป ได้ลูกโม่มา โอ้โห แล้วก็ของทั่วไป วันนี้ผมก็วิ่งคนเดียวนะ ในบ้านก็ไม่มีคนออนเลยเนะี่ย เดี๋ยวก็มาวิ่งเดี่ยวเลย เอาละว่า แล้วดูดิ มีคนอยู่ในบ้านเลยก็มากดใส่ผมเนี่ย อย่างนี้เราก็ต้องเล่นแล้วปะ เดี๋ยวมาจอดจักรยานไกลๆ เผื่อว่าผมจะโดนขโมยนะ มา เดี๋ยวไปลองเล่นดู หนึ่งเท้าครับ ก็แสดงว่าคนเดียว มาไหม โว้ย แล้วอยู่ในบ้านว่ะ แต่ว่ามันก็น่าจะรู้แล้วครับว่าผมมาเนี่ย เพราะว่า ตอนที่ผมขับจักรยานมาเนี่ยมันก็กดใช่ปะ อย่างนี้เราก็รอออกมาอย่างเดียว จะออกมาไหม ตอนนี้ผมคนเดียว แล้วมันก็อยู่ในบ้านคนเดียวนะ มันก็ต้องออกมาแล้วปะ แล้วบ้านอะไรวันนี้อ่ะดูดิ เพดานโคตรแปลกเลย บอยมาแล้วว่า มาแล้ว และก็ร่วงครับ และผมได้กลเบาว่ะ แล้วก็ซ้ำไป โอเค เก็บมา กลเบาก็เอาเนี่ยจังหวะนี้เนี่ย แล้วก็ระเบิดถังลูกหนึ่ง เอาดิ ถ้ามันมีระเบิดถังลูกหนึ่งนี่คือ มันกำลังจะทำระเบิดปะ นี่ผมว่าบ้านนี้กำลังคราฟระเบิดชัวร์ เดี๋ยวรอเล่นต่อนะ ยังไงก็ต้องออกมาเนี่ย เพราะว่า เฮ้ย มาแล้ว และก็ร่วงครับเอาดิ ผมได้กลเบาอีกแล้ว นี่ไง โอ้โหแล้วก็แค่ปืนว่ะ ปะผมว่าเราก็ไปดีกว่านะ แล้วก็ได้ระเบิดถังลูกหนึ่งแล้วก็ นี่ไง แล้วก็แปะไว้เป็นของขวัญ มาเดี๋ยวไปหายิงต่อ เดี๋ยวบ้านนี้เราก็ค่อยมาใหม่นะ อันนี้มาเล่นแค่ปืนกระบอกเดียวเลยเนี่ย
Hi there. Don't.
ไปจ้า เดี๋ยวไปลองดูแถวนี่แถวไบโอ ผมว่าน่าจะมีคนอะ หมาว่า มาถึงก็มีเสียงปืน และก็ร่วงไปลูกซอง โอ้ย แต่ว่าในบ้านมีคนว่ะ เจ้าของบ้านปะเนี่ย ได้ลูกซองมา เฮ้ย เห็นเลยว่าโอ้โหย และบ้านมันก็อยู่ใกล้ๆด้วยนะ ผมยิงไปมันก็ไปเกิดตรงนั้นน่ะ แล้วก็มาละ แล้วก็ลูกซองห่อมีแค่นี้จริงดิ ตอนนี้รอคนในบ้านอย่างเดียว เพราะว่าคนในบ้านน่าจะมีกลเบานะ ไอตัวที่อยู่ข้างนอกนี่คือมีแค่ลูกซองเนี่ย ยิงไปก็ได้ลูกซองมา เดี๋ยวเรามันออกมาไม่รู้ว่าจะออกมาเป้า มันก็ต้องมาแล้วปะ โว้ย ไม่ออกมาจริงดิเฮ้ยมาแล้ว แล้วก็ร่วงครับเว้ย โอ้โห และออกมาแล้วดูดิอะไรวะน่ะ คนนี้ลูกซองแต่ว่า คนเบาเหมือนกับอยู่ข้างในนะแล้วก็ไม่ออกมา ยังเอาผมนึกว่าจะได้ปืนมาละ นี่ผมว่าผมตายกับลูกซองแน่เนี่ย มีแต่ลูกซอง โว้ยมาไหม คนเบานะ ถ้าไม่ออกมานี่คือผมว่าเราก็ไปดีกว่าป่ะ อยู่ไปก็ไม่ออกมาเลยมีปืนเนี่ยก็อยู่ในบ้านเนี่ย เล่นแต่ลูกซอง เดี๋ยวผมก็ได้ตายแน่นะ เก็บมา ที่ผมว่าเราก็ไปดีกว่านะปล่อยพวกมันเล่นไปเนี่ยอยู่ไปก็ไม่ได้ปืนเลยเล่นแต่ลูกซองวันนี้คงไม่รวยครับถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวไปหาที่เล่นใหม่ไป เอาละว่า แล้วข้างหน้าเรามีเสียงเท้า และมันก็เข้าไปในบ้านละ จังหวะนี้รอยาวๆรอที่มันจะออกมาเนี่ยแล้วก็ไปยิงกัน นี่โว้ย แล้วก็สองเท้าด้วยนะ แล้วก็วิ่งไปแล้วหนึ่ง เฮ้ยไปแล้วครับตอนนี้ออกแล้วสองตัวมาดิ แล้วก็ร่วงหนึ่งเอาดิ คนเดียว มาเดี๋ยวไปเล่นตัวนี้ต่อนะ เราก็ยิงเลยเพราะว่าปืนมีสองกระบอก ฟึบ มาดิ และก็เรียบร้อยร่วงไป โอ้ย อันนี้มาอย่างไวมาเก็บของละ โอเค แล้วก็ได้มาครับเดี๋ยวมาดูของว่ามีของอะไรบ้าง นี่มันออกบ้านสองคนเลยนะ ลูกซอง วะ โอ้ย เราต้องไวหน่อยนะเดี๋ยวมาอีกแน่เนี่ยเพราะว่าตรงนี้บ้านมันเนี่ย เดี๋ยวไปดูศพนี้เมื่อกี้ศพนี้ก็เป็นปืนกลเบานะ เราก็ได้มา นี่ได้มาแล้วเก็บมา แล้วก็ได้กระสุนปืนด้วยโอเค สวยครับ และมีของอีกไหม มาไม่น่ามีแล้วครับ แต่เราก็อยู่เล่นต่อนะเดี๋ยวก็ออกมาอีกแน่เนี่ย เพราะว่าพวกนี้ก็สองคน มาดิ มาดูครับว่าว่าผมจะรอดไหม แล้วก็ตั้งพื้นก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวไปดูของ โอเค มาปะ ตอนนี้เสียงเท้านี่คือมีเสียงเดียว รอยาวๆครับ ผมว่ายังไงมันก็ต้องออกมาเพราะว่าเราก็อยู่หลังบ้านนะ และผมก็มาคนเดียวด้วยเนี่ยมันก็ต้องมาเอาคืนแน่ แล้วก็รออย่างเดียว นี่ ออกมาไหม โอ้ย เสียงเท้ามาว่ะสองเท้า เอาดิ นี่ครับมาละ เดี๋ยวมารอมันดันมานะ นี่ แล้วก็ยิงเรียกเลยเฮ้ย มาเลยครับ วิ่งมาแล้วคนหนึ่ง โว้ย โอเคแล้วก็ร่วงหนึ่ง โว้ยอะไรวะเนี่ยแล้วผมโดนบ้องโอ้โหโดนสี่รูเลย ชิบหายละเฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกว่ากระสุนมันไม่มีนะ อย่างนี้เราลุกได้ครับมาดิ โอ้โห โอเคและร่วงอยู่ได้ดูดิ ซ้ำได้ปะเนี่ย และก็เรียบร้อยครับโอเคเป็นไงล่ะ โดดไปดิไอ้พวกนี้ถึงกับเล่นบ้องเลยเม็ดเดียวร่วงครับ เมื่อกี้นี่คือมันเกือบจะเข้าบ้านได้เลยนะ เพราะว่าผมก็เปิดใจโรครับแล้วก็ บางทีที่ผมลืมตัวเนี่ยคือมันก็จะซูมมั่วนะเปิดสโคปมานี่คือจบเลยก็ต้องมาคุมเอาเนี่ย แต่ก็ยังได้มา แล้วเราก็ได้ของมาด้วยครับ แต่ก็ได้บ้องสีรูมาเนี่ยไม่รู้จะเอาทำอะไร นี่ กระสุนก็ไม่มีนะ วะเดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่าแต่นี่ของก็เริ่มจะเต็มตัวละ ไปจ้าแต่ก็พอยิงได้อยู่ นี่ เอาว่า และข้างหน้าเรามีรถครับ ไม่รู้ว่าจะมาปะ มันเห็นเรายัง โอ้โหแล้วก็ขับไปว่ะ แล้วผมยิงเรียกแล้วนะ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะมาไหม นี่วางพื้นรอ แต่ก็ไม่น่ามาละปะ แล้วก็ถึงบ้านเรา เดี๋ยวเก็บของแป๊บหนึ่งเลยก็เดี๋ยวไปล่าต่อนะ เดี๋ยวมาเอาจักรยานเลยก็เดี๋ยวไปล่า ไปครับ จักรยานคู่ใจ เดี๋ยวไปหาดูไม่รู้ว่าจะมีคนเปล่า เมื่อกี้ผมก็ไปวิ่งรอบแมปเลยป่ะแล้วก็ก็เจอไปไม่กี่คนเองอะ เดี๋ยวมาลองหาอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย มาวะ ออกไหมเฮ้ยออกแล้วว่ะคนหนึ่ง แล้วก็สองคนเฮ้ย โอเคแล้วก็ร่วงสองครับโอ้โห แต่ว่าอีกคนหนึ่งนี่คือมันแบบมันเข้าบ้านว่ะ เสียดายแล้วก็ยิงได้สองละ แต่ก็ได้ปืนมากระบอกหนึ่ง เอาเรื่องว่ะตอนนี้พวกนี้มันอยู่สองตัวละ จากที่คนตอนแรกนี่คืออยู่แค่คนเดียวไง มาจ้า แต่ก็เสียดายที่มันเข้าแบบไปตายในบ้านเนี่ยไม่งั้นเราก็ได้ของมาละ เดี๋ยวมาลองดักต่อโว้ย โอเคตัวนี้มาเก็บของนะ หลายคนในบ้านโว้ยใจเย็นดูดิ เอาระเบิดถังจะมาแปะเรา มาปะ คนนี้ครับที่มีปืนเนี่ยแต่ก็อยู่ในบ้าน เอาว่า โอ้ย โอ้โห และผมสโคบอยู่นี่คือมันกลิ้งว่ะ และก็ร่วงครับ โอเค ได้ปืนมาแล้ว แล้วก็ตายไป คนนี้ด้วย ตาย มาดูของ แล้วก็ได้กลเบามา สวย แล้วพวกนี้ไม่มีชุดเกราะเลยว่ะ ใส่แต่ของอะไรไม่รู้เนี่ย แต่ก็ได้ปืนมาอยู่นะ ได้กลเบามาสองกระบอกเลย ปะ ผมว่าเราก็ไปดีกว่านะ เดี๋ยวไปหาคนอื่นต่อ ไอ้พวกนี้ก็ไม่น่าจะมีของละ แล้วก็ปล่อยมาเล่นไป ไปจ้า หมาว่า แล้วก็เห็นคนวิ่ง โอ้ย และก็ร่วงครับ เอาดิ มีของเปล่า นี่ก็ต้องมีแล้วปะ ฟึบ นี่ไงกลเบา โอ้โห แล้ววันนี้ผมเจอแต่คนมีกลเบาอ่ะ ยิงไปก็ได้กลเบามา ไอ้พวกฟาร์มาสยูซี่นี่คือไม่เจอเลย ยิงไปก็ได้กลเบามาเนี่ย เหลืออีกคนนึง เราไม่ต้องปล่อยให้หนี เราไล่เลยจ้า แล้วก็ร่วงไป ไอ้พวกนี้จะมีของวะเนี่ย ยิงแบบตายง่ายมากอะ โอ้โห ลูกซอง แล้วก็ดูชุดเกราะครับ ปะ ผมว่าเราก็ไปดีกว่า เมื่อกี้มีศพเพื่อนมันแถวนี้เนี่ย มีไหม นี่ครับ และดูดิ เหลือลูกซองเลยก็ปืนลูกโม่เนี่ย ปะแล้วก็เก็บไว้ดีกว่า ไปครับ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะ หาไปก็ไม่ค่อยเจอคนมีของเลย ได้แต่ลูกซองมา แล้วก็ได้เวลาที่เราจะเก็บจักรยานเราละ เก็บมา เพราะว่าผมไปล่าไปนี่คือไม่ค่อยเจอคนไง แล้วก็พักดีกว่าครับวันนี้เนี่ย นี่ แต่ก็ได้ของมาอยู่นะ ของก็ได้ของทั่วไปครับ พวกเซ็ตกระดูก แล้วก็กลเบาลูกซองอะไรอย่างนี้เนี่ย แต่พวกปืนหนักและของดีๆก็ไม่ค่อยเจอเลย และคนก็เริ่มน้อยเลยด้วยครับวันนี้เนี่ย ไป เดี๋ยวเราก็ค่อยมาหาเล่นตอนเย็นๆ ตอนนี้ก็พักก่อนแล้วกัน ไปครับ วันนี้ก็แค่นี้ ไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนไปละ